เล้งๆ เก็บหยังเล้งๆ น้ำแต้บ่ ได้บ่ เจ้อำมะราก้นกบพี่น้อง มื้อนี้นางบ่หมานมื้อนี้ <laughs> นางสิเป็นลมก่อนมันแดด
นางบ่หมาน
<laughs> สงสัยมีผู้ขามานำนี่ กบก็เลยปบ <laughs> แดดกะแดดกะดอกกะเดี้ยดิ แล้วเก็บหมากแต้นี่ เก็บในหมากแต้มาขั่ว
เขาเห็นในหนึ่งเห็นไปเรื่อย
ๆ มาขอ ถามทางเอาของมันนะ
ของใส่
เจ้อำมะรามาหาเขียดใส่เกิบบังตุ๊บพุ้นเด้อพี่น้อง <laughs> ลิงเล้งได้กบจักโต บ่ได้ซ้ำ
สบายดี
สบายดีดู
สบายดี
สบายดีก็บ่สบาย ได้จักโตเจ้
สวัสดีค่ะ <laughs> ปกติฉันมาฉันกลับไปสามเที่ยเลย ไม่รู้ใครเป็นตัวซวยเนี่ยมาวันนี้
เอ้า กูได้สามโตแล้ว บ่ได้กูว่า มีอีลิงลิงนี่มานะ
นี่แหละ ปกตินะฉันเดินลงมาฉันขึ้นไปเลยนะ โอ้ย ก้นฮูได้ก็มีแต่ฮูขี้ตัว บ่หันกับอีปู
บ่มีฮอดกับฮูกูนะวะ
หาฮูยากกว่าหากบ
แล้ว คนหาซุมื้อมันหล้าแล้ว
จนมันเศร้าแซ่บแล้วกบ
อ่ะ เบิ่ง เบิ่ง
กระดูกแข็งมันแหละ
มันหล้าแล้ว แต่ก็พอ
ได้อยู่บ่ล่ะ เบิ่งดู
พอฝากไปแล้ว ถูกเครื่องของ
พอไปฝากพี่น้องทางสวรรค์อยู่บ่ อ๋อ เพิ่นสิหาให้ FC
ว้าย
เอ้ย เต้นดงออก
แต่หักขา
มีสองของพี่ ของนี่ก็เต็มของ
เนี่ยมันแดดอีก คือมาแดดแท้ กูบางนี้เลี้ยวไปเป็นให้
แดดกระดอย
โอ้ย อย่าไปแหย่ตอนนี้เด้อ เป็นลมเด้อ มดแดงครบจะเป็นลมเด้อ
อ่ะ
อ่ะ สู้เพจครับ อยู่บ้านเฮาม่วนแท้ละนะ
ตีก้น
ถึงแม้นเฮ็ดนากินปลากินป่น แกงหน่อส้มใส่กับปลาขอโทษ มีความสุขละล้น บ้านเกิดเมืองเฮา
ไอ้หลานกู หลานกูมันเบิ่งมันก็ ป้าอีหึง มันก็ว่า ส้มเอียงป่ามึงกินส้มกับป้าอีหึง
แม่นหยังก็ปลาอีหือสิกับปลาหมึก
คันเบิ่งแล้วก็ป้าเบิ่งอีก เบิ่งอีก เบิ่งเข้าไปก็มา
ติดใจกับซอยบ่
อยู่ซอยจนแนวเก่านะ
เออ เปลี่ยนได้แล้วพัฒนา
หาปลาแนวใหม่เนี่ย ปลาข้อปลาดุกไปนั่น
ปลานะเอ้ย อีกแล้ว
หัวนาง
โศกก็มีแต่โศกกำกับ
เราก็ได้ห้องหาแต่ผัว
เบิ่งเด้อพี่น้อง เกิบเพิ่นใส่มาหากบ เฉพาะบ่หมานเบิ่งเกิบเก่า
บัดนี้สิมาโทษว่ากูแล้วกูบ่ได้มาหากบ แล้วกูมาหาหยังนี่ เฮา
โทษเกิบบัดนี้มันใส่เกิบมาหากบดิ แต่ก็สิย่างอยู่ห่างอยู่หยังพู้น โอ้ย อีต้นเกิบเด้
ก็นางสวยและรวยมาก มีบ้าน มีรถ มีคอนโด มีวีน ตุ๊กตาปลาย
สุดท้ายเมียจะแดก
รวยบ่รวยใส่รองเท้า
บ่มีหยังสิ
ท้ายก็ไปหาขุดกบขุดเขียดกิน
บ่มีหยังสิแดกว่ะ
รวยบ่รวยใส่รองเท้าแบนมันเหรอ ลงขี้ตมมันแหละ
มันคือบ่ไปแย่เอียนบาน บ่มีคู่เอียนบ่
หยุดไปยาว
กลับก่อนบัดนี้ กลับก่อน หากบก็บ่ได้ พากันย่างเลาะ บ่แม่นย่างเฮ็ดหยังนะ
ขึ้นมะขามสุกอีนี่
ไผสิขึ้น ไผสิขึ้น
ก็อำมาลาไง
ให้อำมาลาขึ้นมะขามสู่กิน ขามหวานบ่เฮ้ย
ตาหวาน
ขามตาหวานจ้า
ยอม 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 ฮ้อนก็พอฮ้อน อำลาพาจาก
โด